สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ก้อง สหรัถโดนผู้หญิงบุกถึงบ้านขอแต่งงาน แม้อายุจะล่วงเลยเขาเลข 5แล้วสำหรับนักร้องนักแสดงก้อง สหรัถสังคปรีชาแต่เจ้าตัวก็ยังเป็นหนุ่มอมตะหล่อกระชากวัยอีกทั้งยังเป็นผู้ชายแสนอบอุ่นจึงเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้ไม่แพ้นักแสดงหน้าใหม่ๆแฟนคลับต่างยกใจให้เป็นแถวเลยทีเดียวและเพราะความหล่อนี้เองจึงเป็นเหตุให้เจ้าตัวต้องเจอกับเหตุการณ์สุดพีคเมื่ออยู่ๆมีคนบุกมาถึงบ้านมาขอแต่งงานโดยก้อง สหรัถได้มาเปิดใจโดยระบุถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าเขาก็คงชื่นชอบครับไม่ได้คิดร้ายอะไรคงพูดตรงๆเขามาจอดรถรออยู่ที่หน้าบ้านยังไม่ได้เข้ามาในรั้วบ้านจอดอยู่บ่อยมากจนผมเริ่มกังวลจนวันหนึ่งเรากำลังเพิ่งเข้ามาในบ้านและก็มีสตาฟและเจ้าหน้าที่น้องๆไปดูเครื่องดนตรีและเหมือนประตูบ้านเปิดอยู่แล้วเขาก็เดินเข้ามาผมก็ตกใจจึงให้เขามาคุยที่หน้าบ้านก่อนก็คุยกับเขาจนถึงช่วงเวลาที่เขาจะกลับซึ่งเขาได้เผยว่าแต่ขออะไรอย่างได้ไหมนาทีนั้นผมตอบมาได้ครับเพราะคิดว่าขอลายเซ็นขอถ่ายรูปซึ่งอีกฝั่งพูดกลับมาในทันทีว่าขอแต่งงานซึ่งสตาฟที่อยู่ด้วยสวนกลับไปทันทีว่าไม่ได้ครับพร้อมหัวเราะก็เป็นเรื่องฮาฮาเขาคงปลื้มก็บอกไปว่าขอแต่งงานไม่ได้แต่ขอถ่ายรูปและขอลายเซ็นได้ครับเรียกได้ว่าความฮอตของก้อง สหรัถนั้นร้อนแรงแบบสุดๆจนทำเอาแฟนคลับอดใจไม่ไหวบุกมาขอแต่งงานกันถึงบ้านเลยทีเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ